สวัสดีครับ มื้อนี้มีอ่อมกบแซ่บๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง อ่อมใส่บักมะระขมอำลำเลยครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ทีเด็ดเลยครับ มื้อนี้เฮ็ดแบบเหนียวๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับ อันนี้กบสับแล้วเด้อครับ มื้อนี้สิแกงอ่อมใส่บักมะระขมๆ เลยครับพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะหั่นข่าเป็นชิ้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ตำเด้อครับ ข่ากับตะไคร้หั่นเป็นชิ้นใส่เอาครับ หั่นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จากนั้นก็ใส่มะเขือนำครับ มื้อนี้ใส่มะเขือม่วง อ่อมใส่รวมผักเลยครับมื้อนี้ มีอันใดใส่อันนั้นครับพี่น้อง แซ่บคือเก่า ใส่มะเขือแล้วใส่ฮอดบักแข้งครับ พี่น้องเอิ้นหมากอิหยังครับ อันนี้บักแข้งนะครับ ใส่บักมะระครับ มื้อนี้บ่มียอดมะระครับ ไปตลาดแล้วบ่มี ก็เลยเอาหมากมะระนี่แหละครับ ขมแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นตามมักนั่นแหละครับ ใส่กระเทียมนำ บ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อครับ ผู้ใดบ่มัก ใส่กระเทียมกับหอม ซอยใบมะกรูดใส่นำจักหน่อย แล้วก็ต้นหอมครับ หั่นเป็นชิ้นตามมักนั่นแหละครับ แล้วก็ผักอีตู่ครับ หอมๆ เลยครับมื้อนี้ ผักอีตู่ปลูกเองต้องใส่ครับ มาเริ่มตำเครื่องเลยครับ ใส่พริกแห้ง ใส่หอมกระเทียมครับ ตำพอหยาบๆ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เอากบลงหม้อเลยครับ ตามด้วยเครื่องแกงครับ ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ผงนัวแนวขาดบ่ได้ ตามด้วยน้ำปลาร้าจักช้อนหนึ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง เราสิคั่วให้มันหอมๆ ก่อน คั่วใส่ข่ากับตะไคร้นำเด้อครับ หอมๆ เลย บ่มีคาวแน่นอนครับ เฮ็ดแบบนี้ คั่วหอมจนเกือบไหม้พู้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หอมออกมาเลย แล้วเราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำล้างครกจักหน่อย ผู้ใดอยากมีน้ำก็ใส่หลาย ผู้ใดอยากกินเหนียวๆ ก็ใส่นิดหน่อยครับพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาเพิ่มจักหน่อย พอเดือดแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่บักมะระ ใส่บักแข้ง ใส่พริกครับ นี่ครับ ให้มันเหนียว ใส่ข้าวคั่วครับ บางคนเพิ่นก็ตำข้าวเบือเด้อครับ มื้อนี้บ่มีครับ ใส่ข้าวคั่วก็เหนียวคือเก่าครับพี่น้อง คั่วจนสุกพู้นล่ะครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มเหนียวแล้วเราก็ใส่ผักครับ ต้นหอม ผักอีตู่ แล้วก็คนจักหน่อย พอให้ผักมันยุบแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับ เหนียวเลยครับพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากเหนียวก็ใส่น้ำเพิ่มนะครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง รับรองขมอำลำเลยครับ แซ่บทีเด็ดครับมื้อนี้ อ่อมกบ มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับมื้อนี้